สวัสดีครับ ผมกาจากเพจ Seven Knights Thai Guide นะฮะ วันนี้จะมาส่งข้อมูลล่าสุดครับผมเกี่ยวกับ Remake Ace Remake Wukong แล้วก็ Awaken Sein ครับผม เรามาดูกันนะฮะว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงไปทางไหนนะฮะเริ่มจาก ace ก่อนครับ Passive ace นะฮะ skill เก่า เพิ่ม Attack ตัวเอง 50% นะครับ แล้วก็ลด Defense ฝั่งตรงข้าม 50% เมื่อโดนโจมตีจนถึงความตาย โดนโจมตีจนตายนั่นแหละนะฮะ จะไม่ตายนะครับ แต่ว่าจะคง HP ไว้เท่ากับ 1 ก็คือล่อตีนไป 1 ครั้ง ส่วน passive ของใหม่นะฮะ ที่จะ remake กันก็คือ ลด Defense ฝั่งตรงข้าม 50% นะฮะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นอีก 50% แล้วก็ โดนโจมตีจนตายเนี่ย HP ก็เหลือ 1 เหมือนเดิม เขาถอด พลังโจมตีของ ace ลงออกไปนะฮะ 50% เพื่อแลกกับทำ damage ให้ทีมเนี่ยทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 50% ก็คือเนื้อเรื่อง จาก Pocket Book ของเกาหลีนะฮะเขาบอกว่า เจ้า ace เนี่ย มันไม่ได้เก่งต่อสู้แบบตัวตัวอะไรอย่างเงี้ยแทโอก็เลยสอนโจมตีไอ การต่อสู้ให้ ace มันเลยรับไม่ไหวฮะ สมองมันไม่ได้ มันก็แต่ว่า ace เนี่ยเขาเก่งเรื่องคุมทีมฮะ คุมเก่งจนคุมทีมแบบว่า เมื่อ ในเนื้อเรื่องนะฮะเขาบอกว่า ace เนี่ยมันสู้ไม่เก่งใช่ไหม คนอื่น ประเทศอื่นเนี่ยมันก็มาตีแบบ ทวีปของ ace อย่างเดียว แต่ว่ามาตีก็แพ้มาตีก็แพ้ เพราะว่า ace เนี่ยเขาไม่ได้เก่งเรื่องต่อสู้ครับ เขาเก่งเรื่องการคุมทัพ เขาก็เลยชนะ แล้วปาร์ตคาวก็เลยให้เขาเป็นหนึ่งใน Emperor นะฮะ skill มันก็เลยออกมาแบบว่าลดเกราะด้วย แล้วก็ลด ทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน damage ด้วย ส่วน skill ที่2ฮะ เป็น skill โจมตี เดี่ยวของ ace นะฮะ ของเก่าก็คือโจมตี 1 เป้าหมาย นะ230%ทำให้ศัตรูเนี่ย โดน damage แรงขึ้นอีก 80% 2 turn โทษนะเมื่อกี้รถผ่านมา ถึงไหนละ เปลี่ยนใหม่นะครับ จาก ของเก่า อันนี้ของใหม่แล้วนะ โจมตี 1 เป้าหมาย 100%แต่ว่า 4 ฮิต แล้วก็ไม่สน buff effect ด้วย แล้วก็ ที่เสริมมาคือ มีโอกาสติด dead นะฮะ 50% ถือว่าโคตรโหดเลยฮะ ถ้าใครโดน skill เดี่ยว ace ไปเนี่ย ตายแน่นอนฮะ ไหนจะ ไม่สน buff effect ก็คือพวกอมตะเป็น turn เนี่ยฮะ อย่างตัวใหม่อลิเซียเนี่ยอมตะเป็น turn 4 turn เนี่ย โดนไปนี่ร่วงเลยนะฮะ แล้วก็แถมยังติด dead อีก ตัวละครที่กัน dead นะฮะ จะโดน damage พิเศษเพิ่มมาอีก เท่ากับ พลังโจมตีของ ace มันจะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะฮะสังเกตนะฮะใครที่มี buff spike แล้วโดน death ไปเนี่ยมันจะเป็น damage เด้งขึ้นมาแทนก็เท่ากับว่า ถ้า หลินมังกรหลินแล้วกันนะฮะ เป็นฮิตใช่ไหมการเป็นฮิตแปะ12ฮิตใช่ไหม โดน skill 1 ace ไปเนี่ยแล้วมันติด death ด้วยทั้ง4ฮิตเลยมันก็จะขึ้นเป็น8ฮิตเลยนะฮะแบบพรึบขึ้นมาเลยโอ้ถือว่าโหดนะฮะ แล้วก็ ติด death ถ้าตัวไหนไม่มี buff spike หรืออะไรเงี้ยฮะโดน skill ace ไปยังไงก็ตายอยู่ดีฮะ โอ้โคตรถือว่าโคตรโหดเลยดีกว่าฮะใน PVP หรือว่าจะเป็นลุยด่านก็น่าจะโหดอยู่เหมือนกันต้องเอาไปลองใช้ดูนะฮะ แต่ว่า skill กัน death ของคารินน่าจะมีผลกับ skill 1 ace นะฮะ คือ กัน death เนี่ยมันจะเลือดศัตรูมันจะไม่ลดเนี่ยฮะถ้าติด death ก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นโบนัสพิเศษขึ้นมานะฮะ ต่อมาเป็น skill ที่2นะฮะของเก่า โจมตีทั้งหมดนะฮะ AOE 140% แล้วก็ลดอัตราฟื้นฟูของศัตรูลง 80% นะฮะ ของใหม่นะฮะขออนุญาตเปิดโพยนะฮะ ของใหม่โจมตีกายภาพ AOE 140% เท่าเดิมนะฮะแต่ว่าที่เพิ่มเติมมาก็คือลดเวลา buff 2 turn ครับ ทีนี้ เหล่าผีดิบ ก็น่าจะ ไม่ตายฮะ ผีดิบอย่างเอดไม่ใช่อย่างเอดอย่างแทโออย่างคริสอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะโดนลดไป2 turn ก็ไม่ถึงกับตายเพราะว่ามันไม่ลบ buff เหมือนเก่าแล้วนะฮะแต่ว่าลดฟื้นฟูเนี่ยก็ยังมีผลอยู่ใน PVP นะฮะพวก ตัว heal ทั้งหลายแหล่อย่างคารินอะไรเงี้ยอย่างคิดอย่างเงี้ยเวลา มันติดเลือดเงี้ยเพราะว่า buff ลดฟื้นฟูเนี่ยมันจะไม่สนใจ buff spike นะฮะ buff ที่กันสถานะ ต่อมานะฮะเป็น wukong
이거 완전 애송이 싸움 아니야?
wukong นะฮะ ของเก่านะฮะ passive คือเพิ่ม <coughs> ความเสียหายที่ตัวเองทำได้เพิ่มขึ้นอีก 50% นะฮะแล้วก็ เมื่อตาย จะแยกร่างปลอมของเขาออกมา4 turn เลือด 100% นะแต่ว่า stat เนี่ยจะแค่ 60% โทษครับ รถผ่านอีกแล้ว ผมจะไม่อัดซ้ำอีกแล้วฮะเพราะว่าผมอัดมาเป็น20รอบแล้วรถทั้งรถผ่านทั้งเครื่องบินผ่านวันนี้มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ อุตส่าห์มาหาที่แอบหลบหลบๆแบบเงียบๆแล้วอ่ะมันยังตามมาอีกไอ้พวกนี้นะฮะ ต่อครับ <laughs> skill passive ลิง โฉมใหม่นะฮะเปลี่ยนจาก damage ที่ทำได้ของลิง 50% นะฮะเปลี่ยนเป็นโจมตีเวทของลิงเพิ่มขึ้น 50% แล้วก็ เมื่อตาย จะแยกร่างปลอมมาทั้งหมดอ่ะสูงสุดอ่ะ4ตัวนะฮะอยู่ได้3 turn อยู่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ stat ที่ได้จากลิงเนี่ย stat ร่างปลอมเนี่ยจะเท่ากับ 90% ของร่างจริงคือ อ่อนกว่าตัวจริงแค่ 10% เองฮะ ถือว่า โคตรโหดนะฮะแล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่ครับผม เขาบอกว่าลิงเนี่ย มันจะมี คล้ายๆว่าโอกาสหลบในตัวครับ แล้วไม่ใช่ว่าหลบได้นิดเดียวนะฮะโอกาสหลบเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เป็นตัวล้อหลอกแล้วก็อยู่ได้นานโคตรๆน่าโคตรน่ารำคาญนะฮะคือ skill ลิง passive ลิงอันใหม่เนี่ยก็คือสามารถหลบการโจมตีทุกรูปแบบได้ นะฮะยกเว้นสะท้อนไปตีเขาแล้วเขาสะท้อนมาอย่างเจฟไปตีเจฟเจฟสะท้อนใส่อย่างเงี้ยเข้าเต็มๆนะฮะหลบไม่ได้อันนั้นหลบไม่ได้นะฮะส่วน status เมื่อหลบเนี่ย เมื่อหลบก็ยังติด status อยู่นะครับ พวก death เงี้ยเขาสาด skill death มาลิงหลบได้ไม่โดน damage ก็จริงแต่ติดสถานะนะโอเคนะ ต่อมาฮะเป็น skill หนึ่งของลิงโจมตี2เป้าหมายเป็นเวทนะฮะ 250% แล้วก็ไม่สน buff effect คือของเก่าเนี่ยลิงตีทะลุ buff effect อยู่แล้วนะฮะตีพวกทะลุพวกอมตะแล้วก็ skill เดี่ยวค่อนข้างแรงนะฮะแต่เขาเปลี่ยนใหม่ครับขออนุญาตดูโพยนะ skill หนึ่งนะฮะโจมตีเป้าหมายเป็นเวท 150% แต่ว่า2ฮิตครับไม่สน buff effect ก็คือแรงขึ้นอีก 50% ครับรวมไปแล้วเป็น 300% นะ ก็ถือว่าแรงกว่าเดิม แล้วก็แรงกว่าเดิมครับแรงกว่าเดิมเลยแหละ เอามา combo กับคาม่าหรือ ตัวที่เพิ่ม พลังแบบ damage เสริมอะไรเงี้ยอย่างเดรอนอย่างเงี้ยก็ไม่ทับแล้วทีนี้ก็เอาลงด้วยกันได้แล้วกลายเป็นลิงเนี่ย เป็นโคตร damage ของสายเวทเลยก็ว่าได้แถมเลือดเยอะด้วยโจมตีเยอะด้วยหลบได้ด้วยนะฮะ ส่วน skill ที่2ครับ skill เป่าขนของหงอคง นะโจมของเก่านะฮะโจมตี <coughs> 3 เป้าหมายฮะ 80% 2 ฮิต ก็เท่ากับ160% นะ ก็ เอาไว้ ตีใส่พวกที่มันกันเป็นครั้งเนี่ยพวกวอยชิลทั้งหลายแหละอย่างหลินอย่าง คายนะ มันก็จะโดนได้บ่อยขึ้นนะส่วนของใหม่นะฮะขออนุญาตดูโพยอีกรอบ เป็นโจมตีเวทมนต์3เป้าหมาย 100% 2 ฮิต เพิ่มเข้ามาคือไม่สน def นะฮะไม่สน defense ก็แรงกว่าเดิมเยอะมากๆเลย เป็น น่าจะกลับมาเกิดใหม่ใน PVP ในรอบนี้เลยนะฮะถ้ามัน <coughs> ถ้ามา remake เสร็จแล้วเนี่ย ผมว่า meta ใน PVP มันน่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยแหละ แต่ว่า ต้องลองดูครับ ตอนนี้ลิงก็แค่36เอง ไม่ได้ใช้มานานแล้วฮะต่อไปครับผม ล่าสุดเลย ทีมงานเผยรูป illust มาแล้วนะฮะ เกี่ยวกับเซน Awaken นะ sein skill เก่าของนางนะฮะ <coughs> เพิ่มโอกาส critical มากขึ้นกว่าเดิม ครับ สำหรับโจมตีธรรมดา โจมตี counter speed อะไรก็แล้วแต่ฮะ รวมถึง skill ด้วย อันนี้แล้วก็กันเวท3 turn นี่คือของเก่านะฮะ ก่อนที่จะ awake นะฮะ แล้วก็ skill เดี่ยวฮะ โจมตี 250% 1 เป้าหมาย มีโอกาสเล็กน้อย เล็กน้อยนี่คือโคตรน้อยนะฮะ ไม่ใช่แบบว่า 10% นานๆยังเห็นทีนะ แต่นี่มันเล็กน้อย นะครับ ก็น่าจะประมาณ 5% น่ะ ที่จะเพิ่ม damage โบนัสขึ้นมาอีก 500% จะเป็น damage ซ้อนขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่งนะฮะ เวลา sein เขาใช้ skill ตอนนี้ผมก็ถอดของไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ส่วน skill Awaken นะฮะ ดูโพยกันอีกรอบนะฮะ <coughs> skill passive นะฮะที่เปลี่ยนไปคือ 1 เพิ่มพลังโจมตี 80% แล้วทุกครั้งที่โจมตีติด critical เสมอ รวมไปถึง skill ด้วย แล้วก็ 2 นะฮะ เปลี่ยนจากกันเวท3 turn นะฮะ เป็นกันทุกอย่างเลย ทั้งกายภาพทั้งเวทมนต์นะฮะ นาน 4 turn นานกว่าเดิม สุดยอดนะฮะ แล้วก็ skill โจมตีนะฮะ 1 เป้าหมาย 300 damage เอ้ย 300% เพิ่มมาอีก 50% นะ แล้วก็มีโอกาสมากขึ้นคือ 50% ที่จะสร้างความเสียหายอีก 500% จากพลังโจมตีนะฮะ ก็คือ เหมือนแบบลุ้นเลยอะเวลาฟันมังกรอะขึ้นมา2แถวเปล่า2แถวเปล่าเนี่ยมันจะ สร้างความสะใจให้เราอย่างมากนะฮะ แล้วก็ skill Awaken ฮะ มีเอฟเฟกต์ดังนี้ฮะ buff ให้ตัวเอง3 turn นะฮะทำให้ตัวเองไม่ติดสถานะทุกประเภท กลายเป็นการสถานะเพิ่มเข้ามาฮะ หลังจากหมด turn แล้วอะไรอย่างเงี้ย3 turn หรือ6 turn ตาม buff เวลาเราตีมังกรใช่ไหมก็กดท่านี้เข้าไปอีกทำให้ไม่ติดสถานะ แต่ว่าอมตะหายไปแล้วนะ ถ้าเกิน4 turn นะฮะ อย่างที่2ครับ ทุกการโจมตีเนี่ยติด speed effect ยกเว้นเคาน์เตอร์นะฮะ ก็คือใช้ skill ปั๊บกระโดดตามต่อ แล้วก็ฟันธรรมดาปั๊บกระโดดตามต่อนะฮะ ยกเว้น counter attack แล้วก็อันที่3นะฮะ หลังจากใช้ skill Awaken แล้วนะฮะ skill โจมตีของนางเนี่ยติดโบนัส 500% เสมอเลยฮะ คือใช้ยังไงก็ติดโบนัส ก็เท่ากับว่า แต่ละดาบของ sein นี่ 800% เลยนะฮะ มังกรนี่ ร่วงอย่างไวแน่นอน เรามาดู รูปนางกันดีกว่า นี่ที่ทีมงานเขาส่งมาใหม่ sein นะฮะ กด นี่ ผ้าคลุมขาวนะฮะ แล้วก็ผมบอล ดาบน่าจะคล้ายๆเดิม ดาบสวยกว่าเดิมแน่นอน แต่ว่าสงสัยก็คือ พลังปีศาจที่นางยืมมาตอน Awaken Skill เนี่ย เป็นแฝด twin แบบมาช่าหรือเปล่านะ อย่างหนังเรื่องแฝดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมว่าน่าจะอัปเดตคราวหน้านี่แหละ sein Awake ก็เข้ามาแล้ว เตรียมหิน Awaken กันให้ เยอะๆ เผื่อไว้เลยนะ เผื่อมันมีเซอร์ไพรส์อะไรเข้ามาอีกนะ ส่วน ไอเทมแล้วกันครับ ผมรีวิวไปเลย รวดเดียว ไอเทม sein นะฮะ ที่ ในสมุดมันแนะนำมาดูกันดีกว่า อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อ่ะ เจอแล้ว ที่เขาแนะนำ sein เอาไว้นะฮะ เป็น ไอเทมอาวุธโฟกัสนะฮะ ตีจิตจุดอ่อน ใส่ทั้งสองอย่าง ส่วนเกราะก็เป็นเคาน์เตอร์ เน้นฟันตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ ประดับแหวนกับหิน gem เนี่ย เน้นไปทาง crit damage นะฮะ แล้วก็ เคาน์เตอร์ แล้วก็โฟกัสครับ สงสัยว่าจังทำไมไม่ใส่ damage เพิ่ม ผมว่านะ คงแบบว่า เน้นให้ติดโฟกัสเพิ่มอีก 30% มันจะแรงกว่าใส่หินโจมตี 20 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้คือ ทางเกมมันแนะนำมาเราก็มาปรับใช้กันอีกทีนึง ก็จบไปแล้วฮะสำหรับข่าวล่าสุดนี่ การอัดวิดีโอของผมวันนี้มันช่างแบบว่าไม่ค่อยน่ารื่นรมย์เท่าไหร่เลยฮะ ทั้งรถผ่านทั้งเครื่องบินผ่านทั้งคนเดินผ่าน คือ แถวๆนี้มันไม่ค่อยมีคนผ่านนะ แต่วันนี้ทำไมมันผ่านบ่อยนะฮะ งั้นก็ ขอลากันแค่นี้แล้วกันครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ มีอะไรก็ request ไว้อยากให้ทำอะไรให้ดูก็ request ไว้ทางเพจหรือทาง YouTube นะฮะ ไว้เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ